ปูแป้งจะพาไปกินปูเป็นค่ะ
ไปนี่ถูกไหมเดี๋ยวให้ดู เอ้ยไม่ได้นะ
สระมันจิ๋วมากเลยอะคือบรรยากาศมันดีมาก เป็นมุมที่ถ่ายรูปที่สวยมากทุกคนดูดิ ดูดิ ตรงมุมเมื่อกี้ถ่ายแล้วเห็นทะเลอย่างนี้เลย เนี่ย แต่งตัวเดินฟูเทิร์นแต่อยู่บ้านตั้งแต่รังสิต
ลองชุดลองเสื้อลองกระเป๋าลองรองเท้ามา1 อาทิตย์ละ
ตื้อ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 
มาแถลงการอะไรสักอย่าง
วันนี้นะคะคณะคสช.ของเรา
นี่คือเราเตรียมตังไว้จะจ่ายค่าน้ำมันนะคะ
topic น้ำมันแพง วันนี้น้ำมันขึ้น1 บาทเมื่อคืนเราว่าจะออกมาเติมแต่เราคิดได้ตอนเที่ยงคืนก็เลยไม่ทันแล้ววอนรัฐบาลนะคะ
เป็นกี่บาท
ตรึงราคาน้ำมันด้วยค่ะอย่าเพิ่งไปตรึงราคาอาวุธนะคะ
เอออย่าเอาแต่เงินไปซื้อเรือดำน้ำเอาไปซื้อ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ไปซื้อหี นี่นะคะทุกคนเราก็จะไปเที่ยวพัทยากัน ปูแป้งจะพาไปกินปูเป็นค่ะ ปูแป้งพัทยาจะพาไปกินปูเป็นที่พัทยาค่ะ
ช่วยกันช่วยกัน
นี่เราต้องร่วมด้วยช่วยกันแล้วเพื่อนเล่นมุกอะไรต้องเล่นตามนะทุกคน ถึงแล้วค่ะร้านอาหารปูเป็นคนเยอะมากเราตอนนี้เรากำลังแบบจะไปหาที่โต๊ะของเรานั่งว่าจะไปนั่งตรงไหนกัน จะเอาอะไรคะตอนนี้คือร้านมันค่อนข้างคนเยอะเราก็เลยไปรับคิวแล้วเขาอ่ะให้สแกนคิวเมนูอาหารก็มาเขียนก่อนแล้วก็เพื่อเอาไปยื่นได้ค่ะ
และตอนนี้คือเวลา บ่าย 2:19 นาทีนะคะ เรามาดูกันว่าเราจะได้รับประทานอาหารเวลากี่โมงนะมารอลุ้นกันเอาใจช่วยพวกเราด้วยนะว่าเราจะเป็นลมก่อนหรือเราจะได้กินข้าวก่อน
มาแถลงการอะไรสักอย่าง
วันนี้นะคะคณะคสช.ของเรา
และตอนนี้นะคะเป็นเวลา บ่าย 2:33 นาทีนะคะ เราได้โต๊ะแล้ว เย้ บอกมือเร็วแตนแตนแต่แดแดนแตนแต่แดแดแต่แต่แดแตนแตนแต่แดแต่แดแต่แด
กินกุ้งเหรอแม่
แต่แด
กินกุ้งไปคนละตัวไป
แทนแทนจึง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  หล่นเนื้อปูนะรสชาติเป็นยังไงคะปูแป้ง
อร่อยแต่ไหนบอกว่าเหมือนกล้วยบวชชี จริงๆมันจะมีอีกหล่นนึงที่เป็นแบบหมุนไข่ปูอะแต่มันหมดแล้วอ่ะ
กินแล้วต้องทำหน้าแซ่บๆด้วยเดี๋ยวเขาจะจ้างรีวิวเลย
อ๋อ อร่อย
อันนี้แซ่บเลย นี่แซ่บเลยทำหน้าแซ่บๆ
ผักนึ่งอร่อยอ่ะ เอากุ้งไว้เนี่ย
หอยฉ่ำๆเลย
อาหารมาครบแล้วค่ะอาหารมาครบแล้ว อันนี้ก็คือ ปลาหมึกผัดไข่เค็มนะคะปู แล้วก็อันนี้ก็คือข้าวผัดปูค่ะ เราจะไปกินกันแล้วนะคะ เพราะว่าเรารอไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย
อันยองชยอง
안녕하세요 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง3เกอนะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนกัน
และตอนนี้นะคะเรามากันที่ Cape Beach Club นะคะ ก็คือศูนย์รวมคาเฟ่ต่างๆ
ที่พัทยาค่ะ
นานานะคะ เดี๋ยว
ใช่
เราจะพาไปชมข้างใน
ไปกันเลยไปกัน
ไปกันเลยตุ้มๆ โอ้โหโต๊ะสูงมาก
<laughs>
เธอกินอันไหนอะ
ส่วนสูง
<laughs> คือส่วนสูงโต๊ะ
ส่วนสูงกับบาร์สั่ง
ไอ้เคาน์เตอร์กับตัวเรา
นี่ดูต้องดูอย่างนี้
<laughs>
ใช่นี่ก็คือไม่ได้ตัวเล็กนะเอาจริงอ่ะ
เธอกินอันไหนมาดูเมนูเร็ว
แล้วดู
อันนี้ก็คือข้าวเหนียวมะม่วงคากิโกริ อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงคากิโกริเหมือนกัน อ๋อคนนี้คนละไซส์ อันนี้คือคากิโกริปลาแห้งแตงโม
เอาปลาแห้งไหมอยากกินอ่ะอยากลองอ่ะ
ปลาแห้งเหรอ อันนี้ก็เอาอันนี้ไหมอันเล็กอย่างละหนึ่ง
สวยมากชุดสวยมาก
ไอ้บ้า
สวยไม่ไหวสวยจึ้ง ถ้าวันนี้ไม่พามานี้หน้าหงิกเลยนะคะ
จะร้องไห้ถ้าวันนี้ไม่พามา
แต่งตัวเดินฟูเทิร์นแต่อยู่บ้านตั้งแต่รังสิต
ลองชุดลองเสื้อลองกระเป๋าลองรองเท้า มา1 อาทิตย์ละ เตรียมตัวรอค่ะ
ชุดของอะไรคะวันนี้
Lookbook ค่ะ กระเป๋า Artesia Box ค่ะ แล้วก็เคสของ Caseify ค่ะ แล้วก็รองเท้าอะไรไม่รู้ค่ะ
เออถ่ายฉันมาถ่ายฉันมา
กระเป๋าอะไรคะ
กระเป๋า MCM ค่ะ
MCM ค่ะ เสื้อค่ะ
เสื้อยี่ห้ออะไรเนี่ย New Era ทุกอย่าง
รองเท้ากางเกงค่ะ
กางเกงเป็นกางเกงจำยี่ห้อไม่ได้อีกเหมือนกัน
รองเท้าค่ะ
รองเท้าเป็นอันคีนนะคะ
โอเคค่ะ very good นาฬิกาค่ะ
เป็นการ Apple Watch ค่ะ
<laughs> เพื่อ
วันนี้เขาเลี้ยงนะคะ
ก็ไม่
เอ้าออกกล้องแล้วนะต้องแปะอะไรดิ
เลี้ยงค่ะเดี๋ยวเลี้ยง เดี๋ยวหลังกล้องไปเก็บเงินกองกลางค่ะ ขอบคุณค่ะ กลับโต๊ะกัน
คืออยากจะบอกว่ามาเนี่ยคนเยอะมากเราไม่ควรมาวันหยุดปกติก็มากันวันหยุดมันก็ไม่ขนาดเนี้ยหรือว่ามันหยุดยาวก็ไม่รู้
มันหยุดยาว
ไม่ยาว
มันเป็นช่วงปิดเทอมของเด็กด้วยไงพ่อแม่ก็พาเด็กมา
เออว่ะ คือมันหยุดอุ๊ยคนนั้นสวยมากฝรั่งเขาสวยมากเลยอะคือมีคนสวยเยอะมากบนโลกนะแต่ไม่ใช่เราอะ
เราสวยในแบบของเรา
เราสั่งมาทั้งหมด 2 เมนูนะคะ ก็คืออันนี้จะชื่อว่า Baby Mango Steak Rice Cake and Watermelon Kaikiko Choco นี่ค่ะ 2 เมนูนะคะ อันนี้กับอันนี้ <laughs> อร่อยเถอะขอร้อง ข้าเจ้าเป็นเจ้าเตียงใหม่
เฮ้ยชอบอันเนี้ย
อันนี้มะม่วงค่ะ
ใช่ค่ะ
มาติดตามนางแบบคนงามของเรานะคะ ว่าจะงามแค่ไหนดูค่ะ มีความถือพงถือพ็อป ไม่ก็สวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ อิงฟ้าที่ได้รางวัลเมื่อคืนเนี้ย ยังไม่สู้น้องไนท์วันนี้ สวยค่ะ จึ้งค่ะ ไปเลยค่ะ ไปต่อเลยค่ะ โพสค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็ถึงโรงแรมแล้วค่ะ โรงแรมชื่อว่าอะไรนะคะ
นาวา Natural Escape ค่ะ
ที่นี่เราคือห้องพูลวิลล่า2ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ ห้องอ่ะเบอร์2แต่มันเป็นห้องพูลวิลล่า
พูลวิลล่าห้องเบอร์2 ค่ะ
แต่ที่นี่เขามีสระว่ายน้ำนะ เดี๋ยวเราจะถ่าย insert ให้ดูอีกรอบนึง
ใช่ แล้วก็เนี่ยที่พักที่นี่นะสามารถเดินทะลุตรงไปยันชายหาดได้เลย แล้วก็มีโซนอาหารให้รับประทานอาหารด้วยนะ มีทั้งอาหารเช้าอาหารเย็นมาเลือกรับประทานอาหารที่นี่เลย หากพักที่นี่นะก็จะได้ส่วนลด 20% ด้วยนะ
มีแบบว่า
Afternoon Tea
afternoon tea มันก็แบบฟรีให้ด้วยนะเล่นน้ำกันเลยไหม
เล่นเลยค่ะ ตามไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ we are at
อ๋อยิง
<laughs> อะไรนะ Nirvana Nature Escape นะคะ
ไม่พูดภาษาไทยเราจะต้อง ใส่ซับ
อันนี้จะเป็นส่วนของ shower นะคะ ห้องแบบฝักบัวธรรมดา แต่ตรงนี้นะคะที่ special นะคะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งมานะชิงช่อง
เป็นแบบ
อ๋อ
bath นะคะอ่างอาบน้ำค่ะ นี่ ต่อไปเราก็จะมาดูพูลวิลล่านะคะวิลล่าส่วนตัวนะคะ ในห้อง
จริงๆนอน
นี่ค่ะ ก็จะตรงข้ามเลยนะคะ มีวิวนะคะ ตรงข้ามกับที่นอนนะ ตรงนี้ชะดาน
แล้วค่อยเสิร์ฟอีกทีนะ
เออ จิ๋วจริง
สระมันจิ๋วมากเลยอะ
เออ ล้างตัวค่ะ
เฮ้ยแต่มันน่ารักนะ
ใช่ น่ารักมากเลยอ่ะค่ะ
ใช่คือบรรยากาศอะน่ารักมาก คือบรรยากาศมันดีมาก เป็นไงคะคุณก้าคะคุณก้ากล้องคราวหน้าอยากมาวันนี้ไหมคะ
ดีครับดี แต่ สระว่ายน้ำมันเล็กไปหน่อยวะ
ใช่
เราจะนอนอาบแดดอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ
แสงไม่ดีเลย มาตอนนี้
โอ้เห็นไหม
เออเห็นไหมไอ้ปาย ผู้เข้าประกวดหมายเลข1นางสาวกินแอปเปิ้ล ส่งเข้าประกวด น้ำเย็น ไปแป้งต่อไปคนต่อไป
มาชุดในธีม
Under the water is a โฮเฮ
ฮีฮ่า ฮีฮ่าแล้วนี่เขาตัวเล็กกว่าไหนแล้วอ่ะ
พูดแล้วเราก็ต้องยิ้มต่อด้วยแม่ง ไปนี่ถูกไหมเดี๋ยวให้แม่ดู
เอ้ยได้นะ
เดินต่อ
เกลียดจริต เกลียดจริตการยิ้ม
ฉันไม่เคยจะต้องอาบน้ำเป็นพับบิกขนาดนี้มาก่อน
อ่ะเต้นคู่หน่อยค่ะตื้อดื้อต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 ื้อ
นี่เรากำลังจะไปกันที่ ไปไหนกัน
เกาะ เกาะสีชังค่ะ
ใช่แต่เราแบบเราตอนนี้เรามาจอดกันที่โรบินสันแล้วก็เราจะไปต่อกันที่เกาะลอยเพื่อขึ้นสปีดโบ๊ทไปที่เกาะสีชังต่อค่ะ
ใช่
นะพวกเราน่ะก็แบบจริงๆโรงแรมก็มีรถมารับด้วยนะถ้าใครอยากมาโรงแรมนี้ก็มาได้แต่เพื่อนเราบอกว่ามันดีมากๆใช่
อย่างนี้เลยค่ะรีวิวแบบดีด้วย
ราคาไม่ได้แรงมากด้วยนะแบบราคาแบบรับได้
ใช่
โอเคค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน
ไปบ๊ายบาย
เมื่อกี้ทำอะไรไปคะ
เมื่อกี้กินยาแก้แพ้ไปแล้ว อู
กินยาแก้เมาเรือแล้วหนึ่ง
้ ไม่ได้ถ้างั้นอ่ะเราไปถึงเกาะเราจะไม่สนุก เพราะว่าเราจะมาเอาเรือแล้วจะไม่สนุกแหละ เนี่ย คนนี้ที่นั่งสบายจังเลยคะ
เราเป็นเบ๊อยู่ข้างหลัง
เราคือเบที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย
คอยจับของคอยดูแลสรรพสิ่ง เราอยู่บนรถสองแถวของทางโรงแรมนะคะ เมื่อกี้ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกที่หลังจากขึ้นจากสปีดโบ๊ทหน่อยค่ะ
แผ่นดินไหวครับ
แผ่นดินไหว
แต่ก็เข้าใจเลยค่ะว่าไปไม่สามารถไปฉี่ท้ายเรือได้แน่นอน
<laughs> นั่งตรงนั้นดีแล้วใช่ไหมคะค่ะคุณอารยา
และเราขับเร็วด้วยนะ
After Shock ค่ะ
เอาจะจบบานตากล้องว่าไง
แต่คือเข้าใจเลยนะมันเป็นไปไม่ได้
คิด คำเดียวสั้นๆง่ายๆขอบคุณค่ะ
คุณลุงบอกว่าโอ้วันนี้คลื่นแรงไปหน่อยแล้วเนี่ยทำเวลาไม่ค่อยดี
อ๋อหนูไม่รีบค่ะ
คุณลุงบอกว่าเนี่ย 15กว่านะเนี่ยปกติ15ก็ถึงแล้ว
หนูบอกตลอดทางค่ะว่าไม่รีบค่ะคุณก็ขับยังไงก็ได้ค่ะขอปลอดภัย
คนขับบอกว่าอะไรนะเห็นเงียบนานก็เลยแบบขอโต้คลื่นหน่อย
<laughs> อุ้ยคุณลุงไม่ถามหนูเลยอ่ะคุณคนขับมา
นี่ก็เลยแบบโอ้โหหัวเราะไปเลย
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวไปเจอกันที่พักนะเดี๋ยวเราจะ insert เดี๋ยวเราจะไปดูว้ายเดี๋ยวไปเจอกันที่พักนะไปดูกันว่าที่พักเราจะสวยแค่ไหน ปิ้ง
ที่ไหน
มันไม่หนาวแบบภูกระดึงนะภูกระดึงคือมันไม่ได้มีลมแรงขนาดนี้
อันนี้เป็นลมทะเลมันเย็นๆแล้วก็
เออมันเย็นแบบ
กับด้วยความที่มันมีพายุด้วยเนาะมันก็เลยเย็นแบบหนาว
เออ แต่ภูกระดึงเขาไม่ได้หนาวขนาดนั้น มันเย็นก็จริงอะแต่เขาไม่ได้หนาวแบบนี้นะไม่ได้หนาวสั่น
ไอ้ไม่เอา
มันเย็นแบบเย็นเย็นเยือกอะ
ให้ทุกอย่างหมุนไป ฉันคนหนึ่งจะยืนตรงที่เก่า ต่อให้รอเธอคำที่ข้างใจ ต่อให้มันจะไม่มีวันเป็นจริงเลยก็ตาม อยากให้รู้ว่ารักเธอ
หรือเราลองเอาเพลงอังกฤษได้นี่
เอ้ยเอาวะ
เพลงอะไรมันชี่มา
มาเด้เอามาเด้
สู้สุดใจได้อะไร
พี่เขาเพลงดูมาจ้าเลยเอง
เออ
Whenever you want.
เอา
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause only you, nobody till I put you first. And for you, girl, I swear I do the world.
ไปอีกรอบ
อุ้ยสงสาร
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth.
แอะ
It's only you, nobody till I put you first. And for you, girl, I swear I do the world.
ตรงนี้ได้ค่ะ
โอ้เลอะมาเลย
มุมถ่ายรูปตรงนี้ตรงเขามันเรียกว่าเขาอะไรนะเพื่อน เออเขาช่องขาด ตรงนี้แบบมุมดีมากทุกคนมียังกับเซต prop ถ่ายรูป แต่ต้องแบบเดินระวังกันหน่อยนะ คือเราก็เดินลงมาตามสะพาน แล้วเราก็มาถึงตรงนี้เป็นมุมที่ถ่ายรูปที่สวยมากทุกคนดูดิ ดูดิ สวยมากมาไปต่อ เนี่ยแล้วทีเนี้ยตรงมุมเมื่อกี้ถ่ายแล้วเห็นทะเลอย่างนี้เลย เนี่ย
ทะเลก็คือแบบก็มีชีวิตอะ
มันก้มทำไม
แล้วทะเลก็คือแบบก็มีหัวใจอะ
เขาก้มทำไมครับทุกคน หัวใจ ไปเที่ยว
แล้วก็คือแบบ ไปเที่ยวทะเลกันไหมอะแล้วก็คือแบบไปดำดูปะการังอะ
กันไหม อ่ะ ไปดำดูปะการัง ทุกคนปิงทะเลเต็มเลย ดูดิ
อ๋อ
แถวเนี้ยเดินเหยียบไม่ได้นะทุกคนเพราะว่ามีหอยเม่นด้วย เหยียบเข้านี่โอ้โห เรื่องใหญ่
แต่เรายังไม่โดนน้ำทะเลจากเกาะสีชังเลย และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ถ้ำพังนะคะปลายแหลมถ้ำพังหรือปลายถ้ำพังหรือชื่ออะไรสักอย่างนี่มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยแต่ตามในเล็บนะคือเขาลงไปน่าจะสามารถลงไปถ่ายรูปข้างล่างได้นะแต่ว่าเราคิดว่าถ้าเราลงไปเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นทางไหนแต่ถ้าลงก็น่าจะลงได้แต่ทางลงก็น่าจะอันตรายนิดนึงดูมันเป็น
อืม
slope เป็นแฟลตๆไม่ค่อยมีหินให้เหยียบลงไปเลย
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
น้ำเย็นเห็นใสไหลตัวปลา
เออต้องให้จอยอยู่ฝั่งนู้นแล้วอยู่ตรงนี้ไง
เออ
กดถ่ายยังเหอะ แล้วถ่ายไม่บอกอ่ะ ก็ยังบอก
และตอนนี้นะคะเราก็มาพักกันอยู่ที่หาดซัมเซ็งนะคะ
ใช่แล้วไม่รู้
สักหนึ่ง อันนี้คือหาดอะไรนะ
หาดถ้ำพังเหรอลูก
หาดถ้ำพังนะคะตอนนี้เราอยู่ที่หาดถ้ำพัง อะไรอ่ะ อ๋อเรือเหรอนานาถ้ำพังนะคะ
อ๋อ
รู้แล้วทำไมไม่บอก ใช่ค่ะตอนนี้เราก็มารับประทานอาหารแวะ
เออ ไม่ต้องถ่ายก็ได้
รับประทานอาหารก่อนนะคะแล้วต่อไปเราก็จะ
ได้
ไปที่ที่พักแล้วก็เอากระเป๋าแล้วจากนั้นเราก็โทรจองสปีดโบ๊ทไว้แล้วประมาณ 4:30 ถึง 5:00 นนะเพื่อที่เราจะนั่งข้ามฝั่งจากทางเกาะศรีราชา
ใช่
ไม่ใช่เกาะศรีราชาจากทางฝั่งเกาะศรีชังเพื่อที่จะข้ามไปทาง
ไปพัทยาต่อ
พัทยา
แต่มันต้องเป็นท่า มันคือท่าเรือศรีราชา
ท่าเรือคือเกาะลอย
เออ มันคือเกาะลอย
เกาะลอยแต่ว่าทางฝั่งศรีราชาเขาเรียกว่าฝั่งศรีราชากับฝั่งศรีชัง
ใช่ คลิปนี้เราก็จะมีประมาณนี้แหละ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ
คอยติดตามคลิปถัดไปของพวกเราด้วยนะ
ใช่ ลงปีละคลิป
ปีละคลิป 3 ปีอาจจะคลิปนึงเอ้ยไม่ใช่สิ3 เดือนอาจจะคลิปนึงหรือว่าอาจจะ 5 เดือนคลิปนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ แล้วแต่กำลังเงิน
แล้วแต่กำลังเงินและกำลังคนตัด
เฮ้ย
แพมแพมคือชิปู
พอแล้วบ๊ายบาย
บายบาย
ไกลมาก
ทำไม
ไกลมาก
อันนี้คือไกลมากใช่
ไม่โฟกัสที่ไหนเอาใหม่บ๊ายบาย
อุ้ย
บ๊ายบาย
ไม่ขอสปอนเลย